สวัสดีครับคุณครูท่านผู้ชมในชีวิตประจำวันนะครับเด็กๆต้องพบเจอกับสิ่งของมากมายนะครับการที่เด็กๆจะใช้ประโยชน์จากสิ่งของต่างๆเหล่านี้เด็กๆต้องสามารถจำแนกและแบ่งประเภทของสิ่งของได้นะครับสำหรับในตอนนี้นะครับชื่อตอนการจัดหมวดหมู่นะครับเด็กๆจะได้ทำกิจกรรมที่จะคัดแยกสิ่งของตามความเข้าใจของตัวเองนะครับแล้วก็คัดแยกสิ่งของตามเกณฑ์ที่คุณครูกำหนดนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเชิญรับชมเลยครับ โอเคครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นเราเจอกันเราต้องทำไงดี
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับเด็กๆวันนี้คุณครูก็ แน่นอนนะมาเจอกันก็ต้องมาทำกิจกรรมสนุกๆกันอีกแล้วอยากทำกิจกรรมสนุกๆไหม
อยาก
โอเคแต่ก่อนอื่นนะคุณครูขอขออนุญาตหยิบอุปกรณ์ในกล่องวิเศษก่อนนะครับอ่าโอเค นี่อ่าตรงนี้อย่าเพิ่งจับนะลูกอย่าเพิ่งจับนะเดี๋ยวรอเพื่อนได้ก่อนเดี๋ยวรอคุณครูใจกันอ่าโอเค อ่ะเฟิร์สเก็บไว้เฟิร์สดูแลไว้นะครับอ่ะอันนี้เนยดูแลไว้นะคราวนี้คุณครูอยากให้เด็กๆนะครับช่วยลองกันแบ่งกลุ่มนะครับสิ่งของที่อยู่ในตะกร้าพลาสติกนี้นะครับออกเป็นกลุ่มๆให้คุณครูหน่อยว่านักเรียนแบ่งได้อย่างไรนะครับอ่ะลองแบ่งดูครับ ค่อยๆเทก็ได้ลูกค่อยๆเทก็ได้อ่ะค่อยๆเทอ่ะครูช่วยครูช่วยค่อยๆเท ค่อยๆเทแบบนี้นะค่อยๆเทแบบนี้โอเคอ่า ได้ไหมลูกอ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเคคุณครูขอเก็บกล่องนะลูก สีไม้ใช่ไหมลูกอ่าฮาร์ดบีทแบ่งสีฮาร์ดบีทหาสีไม้อยู่เหรอ โอเคเสร็จยังครับ เสร็จแล้วไหมอ่ากลุ่มนี้เสร็จแล้วนะอ่ากลุ่มฮาร์ดวีเสร็จแล้วกลุ่มน้องเฟิร์สก็เสร็จแล้วนะ แล้วเด็กๆแบ่งโดยแบ่งยังไงครับเนี่ยกลุ่มนี้แบ่งยังไงมีกลุ่มอะไรบ้าง
กลุ่ม
กลุ่มอะไรสีไม้ อันนี้กลุ่มอะไรสีอะไรครับเนี่ยอันนี้
สีเขียว
อ่าสีที่อ่าทำไมสองกลุ่มนี้อันนี้สีอะไรเนี่ย
สีเขียว
อ่าแล้วทำไมแยกออกจากกันล่ะครับลูก
หนึ่งแยก
อ่ารวมกันอ่ารวมกันอ่าได้แล้วแต่แล้วแต่อันนี้สีอะไรครับ
สีเมจิก
อ่าแล้วอันนี้ล่ะ อันนี้สีอะไรสีเมจิกเหมือนกันใช่ไหมอ่าแต่ทำไมหนูแยกมันออกมาจากกันครับ
แยกดิแยก
เนี่ยเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะมันใหญ่
อ่าอันนี้ใหญ่อันนี้เล็กกว่าอ่าแล้วมาดูฝั่งนี้บ้างอ่ะฝั่งนี้มีสีอะไรบ้าง สีไม้อันนี้สีไม้เหรอลูกอ่าและอันนี้ล่ะ
สีไม้
สีไม้เหมือนกันอ่าทำไมแยกกัน
มันเล็ก
อ่าอันนี้มันเล็กอันนี้มัน
ใหญ่
ใหญ่อ่าแล้วอันนั้นล่ะครับ
สีเทียน
สีเทียนแล้วอันนี้ล่ะ สีอะไรอันนี้สีอะไรอันนี้สีเมจิกอันนี้ล่ะ
ดินสอ
ดินสอเหรอ อันนี้ก็สีเมจิกเหมือนกันเนี่ยคล้ายๆกลุ่มนี้เลยใช่ไหมสีเมจิกเราก็แยกอันเล็กกับอันใหญ่ใช่ไหมครับเด็กๆก็เห็นว่าเด็กๆสามารถแยกได้หลายแบบเลยใช่ไหมคราวนี้คุณครูอยากจะเพิ่มเกณฑ์ในการแบ่งกลุ่มให้เราอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำหนักก่อนอื่นคุณครูอยากให้เด็กๆหยิบปากกาเคมีนะครับกับดินสอสีอันเล็กมามือมือหนึ่งข้างถือปากกาเคมีมือหนึ่งข้างถือดินสอสีนะครับแท่งเล็กนะลูกอ่าแบบนี้อ่าเลือกสีเหมือนกันก็ได้ลูกเลือกสี เรียบร้อยยังแบบนี้นะครับแบบนี้นะอ่า มือขวาก็ได้มือขวาถือปากกาเคมีอ่าถือให้เหมือนคุณครูเลยลูกมือขวาอยู่ไหนมือขวาข้างนี้นะอ่าถือ มือขวาข้างไหน มือขวาข้างไหนลูกอ่า คราวนี้เด็กๆลองช่วยบอกคุณครูซิว่าอ่านเราใช้สัมผัสของเราเองเราใช้มือของเราเองเนี่ยเราคิดว่าดินสอสีหรือปากกาเคมีหนักกว่ากันลูกอ่า
ปากกาเคมี
อ่าอ่ะไหนไหนไม่แน่ใจเนี่ยเราลองเปลี่ยนมือดูเราลองเปลี่ยนมือดูเราลองเปลี่ยนมือดูลองถือไว้แล้วเปลี่ยนมือดู เป็นไงยังรู้สึกไหมว่าปากกาเคมีกับดินสอสีเนี่ยอันไหนหนักกว่ากันลูก ปากกาเคมีหนักกว่าอ่าแต่คราวนี้เราจะใช้ความรู้สึกเดียวไม่ได้คุณครูมีอุปกรณ์มาช่วยให้เด็กๆรู้ว่า ไอ้เจ้าสิ่งของที่เด็กๆเปรียบเทียบกันนะมันหนักกว่ากันจริงๆหรือเปล่านะอ่าผมมีอันนี้มาช่วยเราครับ อ่า นี่เด็กๆอ่าเด็กๆทราบไหมว่าเจ้าเครื่องนี้มันเรียกว่าอะไร เคยเห็นไหมอ่าตราชั่งอ่ะบางคนเคยเห็นแล้วนะว่ามันเรียกว่าตราชั่งนะลูกคราวนี้คุณครูจะลองใช้ให้เด็กๆดูก่อนนะครับว่าว่าเวลาที่น้ำหนักมันเท่ากันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอ่าเด็กๆดูนะเด็กๆดูนะครับ อ่านี่คุณครูใส่ของสิ่งเดียวกันเป็นไง เวลาเท่ากันมันเป็นไงครับ
มัน
มันจะ
มันตรงกัน
อ่ามันจะตรงกันมันอยู่อยู่บนระนาบเดียวกันใช่ไหมครับมันจะขนานกันแบบนี้อ่ะคราวนี้ คุณครูจะให้เด็กๆลองทดสอบสิ่งที่เด็กๆคิดนะครับก็คือเอาดินสอ กับปากกาเคมีลองไปเทียบกันดูว่าสิ่งไหนเนี่ยมันหนักกว่ากันของสิ่งไหนหนักกว่ากันอ่ะใครอยากลองก่อน อ่าฮาร์ดบีทลองดูซิว่า อ่าฮาร์ดบีทจะเหมือนที่ฮาร์ดบีทคิดไว้ไหมนะครับอ่าโดยการใส่มันลงไปเลยนะครับ ไปเลยอ่าครูปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วนะ อ่าเป็นยังไงครับอันไหนหนักกว่าเอ่ย อันนี้หนักกว่าใช่ไหมหนักกว่าเพราะว่าเป็นไงครับเครื่องชั่งมันเอียงลงไปด้านนี้ใช่ไหมครับอ่าอ่าฮาร์ดบีทเอาออกครับ อ่าคนต่อไปคนต่อไปน้องเนยน้องเนยนะครับอ่าเนยใส่เลยครับ เนยคิดว่าอันไหนหนักกว่าลูกอันนี้อ่าลองดู ถ้าหนักกว่าจะเป็นยังไง อันนี้จะเป็นไงคะ มันจะเป็นยังไง
เอียง
มันจะเอียงลงใช่ไหมอ่าฮาร์ดบีทช่วยบอกนะลองดูนะจึ๊บเอียงลงไหม เอียงลงอ้าวเอาออกได้ค่ะอ่าคนต่อไป คราวนี้คุณครูอยากให้เด็กๆลอง เลือกสิ่งที่นักเรียนอยากเด็กๆอยากจะชั่งเปรียบเทียบกันสองอย่างคราวนี้ไม่ต้องเอาดินสอสีกับปากกาเมจิกแล้วเลือกสิ่งที่ตัวเองอยากชั่งสองอย่างนะครับมือหนึ่งข้างถือหนึ่งอย่างเอาเลยเลือกเลยครับเลือกเลย อ่ะแล้วคราวนี้เราลองใช้มือของเราเองสัมผัสสิ เราพอจะเดาออกไหมว่าอันไหนหนักกว่ากัน พอจะรู้ไหม พอจะรู้บางบางคนก็ไม่รู้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวคราวนี้ถ้าไม่รู้เราต้องลองใช้เครื่องชั่งลองช่วยดูซิว่าเครื่องชั่งมันจะช่วยบอกเราได้ไหมนะว่าอันไหนหนักกว่ากัน นะครับอ่ะ อ่าเด็กๆคิดว่าอันไหนหนักกว่ากันสองอันนี้
อันนี้
อ่าถ้าอันนี้หนักกว่ามันจะเป็นยังไงครับ
มันจะลง
อ่าอันนี้ต้องลงอย่างนี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวคุณครูจะปล่อยแล้วนะหนึ่งสอง เฮ้ยเป็นไงครับ
เท่ากันกัน
เท่ากันเลยอ่าแสดงว่าน้ำหนักมันเท่ากันใช่ไหมลูกอ่ามันใกล้เคียงกันอ่าเอาออกเลยครับ อ่าของเฟิร์สอ่าใส่เลยลูก อ่าเพื่อนๆช่วยกันดูหน่อยของเฟิร์สนี่อันไหนน่าจะหนักกว่านะ
อันนี้
อันอันสีเหลืองนี่ใช่ไหมลูกสีเทียนใช่ไหมครับอ่าส่วนสีไม้อ่าสีเทียนน่าจะหนักกว่าสีไม้ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง
สีเทียนกว่า
อ่าเป็นไงสีไหนหนักกว่า
สีเทีย
สีเนี่ยทำไมมันหนักกว่าครับเด็กๆรู้ได้ไง
น มันมันหนัก
มันหนักกว่ามันเลยเป็นยังไงเครื่องชั่งมันเป็นยังไง
ลง
มันเอียงลงใช่ไหมครับอ่าเอาออกเลยครับอ่าคนต่อไปคนต่อไป
แต่มันใหญ่
น้องน้องโบกี้น้องโบกี้เลือกสีไม้อันใหญ่กับสีเมจิกอันเล็กอ่าลองดูนะว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะครูปล่อยแล้วนะ
เท่ากัน
เด็กๆคิดว่าอันไหนอันไหนหนักกว่า
เท่ากัน
เท่ากันอ่ามันปล่อยปุ๊บมันจะอยู่เหมือนเดิมเลยใช่ไหมถ้าเท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าดูนะว่าเท่ากันหรือเปล่าหนึ่งสอง เท่ากันไหม เท่ากันทำไมหนูรู้ว่าเท่ากันนะลูก เพราะว่าอะไร
อันนั้นมันเอียงแต่ว่ามันเอียงกว่า
เอียงกว่าเหรอเอียงกว่านิดนึงเหรออ่าแสดงว่าข้างที่มันเอียงกว่านิดนึงมันเป็นยังไงครับ ข้างที่มันยกสูงกว่านี่มันเป็นยังไงครับ
เบา
เบาเบากว่าใช่ไหมอีกข้างหนึ่งนะครับอ่าโอเคเอาออกได้อ่าอันต่อไปต่อไป อ่าเด็กๆคิดว่าของ Heartbeat เนี่ยข้างไหนน่าจะน่าจะหนักกว่าลูก
อันนี
อัน้นี้แล้วข้างไหนน่าจะเบากว่า
อันนี้
อ่าเดี๋ยวลองดูนะลองดูนะอ่าคุณครูจะปล่อยแล้วนะช่วยกันดูนะหนึ่งสองสาม ปึ๊บเป็นไงข้างไหน
ข้างนี้มันลง
มันลงมากกว่าข้างนู้นมันสูงขึ้นถูกไหมครับอ่าแสดงว่าข้างนี้เป็นไง ข้างนี้เป็นไงถ้าเทียบกับข้างนี้ข้างนี้เป็นไงเบากว่าอันนี้
หนักกว่า
หนักกว่าโอเคเอาออกได้ครับเอาออกได้อ่าคนต่อไปของเนยบ้างของเนยบ้าง ของเนยบ้าง อ่าของเนยเนยคิดว่าอันไหนหนักกว่าคะ อันไหนเบากว่า อ่าโอเคลองดูกันนะ ชึบเป็นไง
อันนี้นะ
มันเอียงไหมอ่าเอียงเอาอ่าคนสุดท้ายคนสุดท้ายโรเตอร์โรเตอร์ เตอร์โรเตอร์อ่า คิดว่าไหนหนักกว่า
อันนี
เด็กๆคิดว่าไหนหนักกว่าข้างนี้ช่วยเพื่อนหน่อย
้
อันนี้เหรอปากกาเคมีเหรอครับอ่าโอเคเดี๋ยวคุณครูปล่อยแล้วนะ
ปากกาเคมี เอ้ยเท่ากัน
เท่ากันอ่ามีคนบอกเท่ากันหนึ่งคนมีคนบอกว่าปากกาเคมีหนักกว่าหนึ่งคนอ่าลองดูนะ หนึ่งสองสาม
เย้
เป็นไงครับ
เท่ากัน
เท่ากันนะครับเท่ากัน
อันนี้มันเอียงกว่านิดนึง
เอียงกว่านิดนึงอ๋อโอเคแสดงว่าเครื่องชั่งเราไม่มาตรฐานเท่าไหร่นะอ่าแต่มันก็บอกได้ว่ามันก็น้ำหนักไม่ต่างกันมากนะลูกมันอาจจะเท่ากันก็ได้นะครับอ่ะ วันนี้เด็กๆได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับตอนแรกคุณครูให้ทำอะไรจำได้ไหมคุณครูเอาสีมาให้แล้วเด็กๆทำอะไรครับคุณครูให้ทำอะไร
แยกสี
แยกสีอ่ะเด็กๆแยกอะไรได้บ้างแยกเป็นสีอะไรได้บ้างครับ
สีไม้
สีไม
สีไม้
้ สีอะไรอีกครับ
สีเทียน
สีเทียนสีอะไรอีกครับ
สีเมจิ
สีเมจิกแล้วก็อะไร
สีเมจิกอันใหญ่
อ่าสีเมจิกมีสีเมจิกอันใหญ่สีเมจิกอันเล็กด้วยใช่ไหมครับอ่าแล้วนอกจากนั้นคุณครูยังให้ทำอะไรอีกนะ ให้ใช้อะไรให้ใช้เครื่องอะไรนะ
เครื่องตาชั่ง
อ่าเครื่องตาชั่งหรือตาชั่งนั่นเองเด็กๆชั่งแล้วเด็กๆจะได้อะไรครับเด็กๆได้รู้เกี่ยวกับอะไรของมัน
หน้า
น้ำหนักใช่ไหมน้ำหนักอ่าถ้าน้ำหนักเนี่ยมันมีสมมุติของสองอย่างใช่ไหมครับมันมีปากกาเคมีใช่ไหมคุณครูให้ชั่งปากกาเคมีกับดินสอใช่ไหมครับอ่าดินสอสีแท่งเล็กเนี่ยเด็กๆก็รู้ว่าอันไหนมันหนักอันไหนมันเบากว่าใช่ไหมครับอ่าคุณครูก็ใส่ลงไปอย่างนี้ถ้าของที่หนักจะเป็นยังไงตาชั่งมันจะเป็นยังไงครับ
ลงไปฝั่ง
อ่ามันจะลงอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเอียงลงไปฉะนั้นของที่อยู่อีกด้านหนึ่งจะเป็นยังไงครับ ของที่อยู่อีกด้านหนึ่งจะเป็นยังไง
จะขึ้น
อาจจะขึ้นไอ้ด้านที่ขึ้นนี้เราเรียกว่ามันเป็นยังไงครับ
เบา
เบากว่านั่นเองนะครับ อ่าเป็นไงครับเด็กๆสนุกไหม
สนุก
ครับอ่าแล้วหลังจากจบเวลาเรียนนะเด็กๆสามารถเอาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาชั่งได้ตามความสนใจของตัวเองเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับอ่าก่อนจากกันเราทำยังไงดี
สวัสดีค่ะ
อ่าไปหยิบของได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับคุณครูจะเห็นว่าในกิจกรรมนี้นะครับจะมีการทำเครื่องชั่งอย่างง่ายนะครับที่เราเรียกว่าเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายโดยใช้วัสดุที่คุณครูสามารถหาได้ในรอบตัวนะครับเช่นไม้แขวนเสื้อแก้วนะครับพลาสติกแล้วก็เชือกนะครับถ้าคุณครูมีอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยสามารถใช้ทดแทนได้ก็สามารถนำประยุกต์ใช้ได้นะครับในกิจกรรมนี้นะครับเด็กๆจะเรียนเกี่ยวกับการจำแนกและการแยกแยะสิ่งของนะครับสามารถนำความรู้ต่างๆเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้เช่นช่วยคุณพ่อคุณแม่ช่วยคุณครูในการเก็บสิ่งของเข้าที่นะครับก็หวังว่าคุณครูจะได้ใช้ประโยชน์จากกิจกรรมนี้ในการจัดกิจกรรมในห้องเรียนของตัวเองนะครับคุณครูสามารถติดตามชมกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยได้ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ